ห้าสิบ
เอาใหม่เอาใหม่เออเอาห้าสิบแล้วใช่ไหม
ห้าสิบห้า
ปล่อยหอยปล่อยหอยปล่อยหอย
หกสิบ หกสิบห้า
หอยห้าหวยหก
เจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้า
ยังเยอะแยะมันจะหมด สองกิโล
ร้อยแปดสิบ แปดสิบห้า ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบห้า สองร้อย สองร้อยห้า สองร้อยสิบ สองร้อยสิบห้า สองร้อยยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า
อ่า หยุดสต็อปก่อน
สิบ สามร้อยยี่สิบห้า
สองร้อยจะสูง
สามร้อยสามสิบ สามร้อยสามห้า สามร้อยสามสิบห้า สามร้อยสี่สิบ สามร้อยสี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า จะหมดแล้ว หกสิบ หกสิบห้า มีกิ่งแล้วล่ะ มีตายเจ็ดสิบ ตายเยอะเจ็ดสิบห้าน้อย
ตายกันนับอ่ะ
เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบห้า
มีเน่า
สี่ร้อย สี่ละได้เลขสี่ละ สี่ร้อยห้า สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยสิบสี่ อ่ะ
อะไร
สี่ร้อยสิบสี่ เอ๊ะสี่ร้อยห้าสี่ร้อยเก้า
สี่ อะไรยังไงเนี่ย
เมื่อกี้สี่ร้อยห้านี่สี่นี่อีกสี่ตัวสี่ร้อยเก้า สี่ร้อยเก้าตัว หมดแล้วไม่มีละไม่มีละ สี่ร้อยเก้า
เมื่อกี้สี่ร้อยห้าเป็น
ก็สี่ร้อยห้าอีกสี่ตัวก็สี่ร้อยเก้า
สี่ร้อยสี่ศูนย์สี่ศูนย์เก้า
สี่ร้อยเก้า
ก็นั่นแหละสี่ศูนย์เก้า
อ่าสี่โอ้โห ทำไมมันตรงฮะ
จะรู้ไหมเขาฝันอะไรว่า
อะไร
ฝันว่าไปขับรถลุงอ่ะ
ฮะ
ฝันว่าไปขับรถทะเบียนศูนย์เก้านะ
หกศูนย์เก้าเลยเหรอ
เออวัน ฝันขับไป รับอาจารย์
แต่ไม่มีตายเนี่ยแต่ไม่ไม่รู้อะเพราะว่าเราเลือกไม่ได้
ขับไปรับ
สเปสตา
อาจารย์เขียว <laughs> ที่ผมฝัน
เมื่อกี้สี่ร้อยห้ากับอีกสี่ตัวก็สี่ร้อยเก้า ถูกแล้วล่ะสี่ร้อยเก้า
สี่ศูนย์เก้า
สี่โอ้โห กูงงว่ะ
อะไรงงอะไร
ทำไมมันได้สี่ร้อยเก้าวะ
ก็นับใหม่เลย
โอ้ยไม่ต้องนับแล้วสเปสตาเพราะเราไม่ได้ไปฆ่าเขาเขาให้แค่นี้ก็คือครั้งเดียว โง่ไม่ได้ตั้งนับอะไรเดี๋ยวเขาตายพอดี
ซื้อเลยสี่ศูนย์เก้างวดนี้
อ่า
สี่เก้าซื้อสี่เก้า แล้วก็ศูนย์เก้า
สี่สี่ร้อยเก้า
ก็สี่สี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้า อ่าสี่ศูนย์เก้าสี่ร้อยเก้า
ก็สี่เก้า แล้วก็สี่ศูนย์
อ่า ลูกนำมาเพื่อ ให้ชีวิตสัตว์สัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายที่ลูกได้ทำณวันนี้ขอให้
สี่ <laughs> โอเคแค่นี้ละ